สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวเอฟเฟกต์ drop สายนะครับผม โอเคนะครับ โดยวันนี้นะครับผมจะใช้กีตาร์ Gibson นะครับ Les Paul นะครับ แล้วก็ sound เสียงแตกที่ผมใช้วันนี้นะครับ ก็จะเป็น ของโซโล่ร้อยที่ผมทำเองนะครับ แต่ว่า IR เนี่ย IR ใช้ของพี่บอยนะครับ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ไปที่ pre ครับ ไปที่ pre แล้วก็ whammy ครับ Whammy แล้วเรามาปรับตรงนี้ครับ ปรับ range ตรงนี้ให้เป็น-1 Harmony ปิด volume 50 แล้วก็เปลี่ยนหน้าต่อไป Position ครับ Position เนี้ยเราต้องเป็นเลข 8 ครับ เป็นเลข 8 มันเท่ากับลดครึ่งเสียง ถ้าเป็น 16 เท่ากับลด 1 เสียงครับ อย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวให้ลองฟังเสียงดู อันนี้คือ E ตรง แล้วก็ drop เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าผมตั้งสาย E ตรงไหมE ตรงนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาลอง test กับเพลงอะไรกันนักกันหนาของ Big Ass นะครับ โดยเพลงนี้เป็นเพลงที่ drop E flat นะครับผม โอเค มาลองดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลด โอเค ไป โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปลองเล่นกับเพลงดูนะครับผม
นิดเดียวเป็นต้องโกรธยกโทษให้ใครไม่เคยแค้นกันจนเกินเลยเรื่องมันเป็นเรื่องกันจนตาย ย้อนเอาคืนให้คนเจ็บให้แรงกว่าคราวที่โดนไม่มีใครยอมใครเลยสักคนเอากันเข้าไปเอากันเข้าไป น่ากลัวจริงๆยิ่งดูยิ่งหวั่น ช่วยใจเย็นๆสักวันได้ไหม ได้ไหมพี่ มันยากอะไร อย่าโกรธแค่เครื่องให้เหนื่อยหัวใจ รักกันเถอะ ไม่นานก็ตาย อะไรกันนักกันหนา
โอเคครับผม เล่นเพลินจนจบเพลงครับ มันไม่หน่วงเลยนะครับผมมันตามเพลงเลยนะครับ โอเคครับก็ไม่มีอะไรมากครับ ลองไงปรับกันดูนะครับ Army -1 แล้วก็ 50 แล้วก็สำคัญที่ position ครับผมอ๋อเดี๋ยวผมลองปรับเป็น 16 ให้ดูครับ อันนี้ 8 มันก็คือ 8 มันก็คือครึ่งเสียงใช่ไหม อันนี้ปิดก่อน อันนี้1เสียงอันนี้ E E E standard E flat แล้วก็ drop D เป็น 16 ครับ เราไปที่ 16 ครับผม ก็ลองไปปรับเล่นกันดูครับ ขอบคุณพี่ที่มาแบ่งปันผมให้ได้เจอของดีด้วยครับ ขอบคุณมากครับ